จากกรณีบินบรรลือฤทธิ์ค่ะแล้วก็เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะตัวแทนมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมกับคณะค่ะมีการเข้าเยี่ยมป๋ายอดนครนายกหรือว่านายสมัครผลประเสริฐอายุ 73 ปีเป็นอดีตดาราตลกชื่อดังค่ะซึ่งต้องบอกว่าป๋ายอดเองมีอาการป่วยเดินไม่ได้ไม่ยอมทานข้าวนะคะก็มีนางบุญมีผลประเสริฐอายุ 63 ปีผู้เป็นน้องสาวของป๋ายอดรวมถึงน้องชายเนี่ยดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะการเข้าเยี่ยมป๋ายอดเนี่ยคุณบินแล้วก็เอกพันธ์เขาพยายามที่จะช่วยให้ป๋ายอดเนี่ยลุกขึ้นแต่ก็ไม่สามารถทำได้ค่ะเพราะว่าป๋ายอดเองเนี่ยไม่ลุกขึ้นไม่ได้นะคะด้วยอาการที่อาจจะอ่อนแรงด้วยอะไรด้วยแล้วก็การสื่อสารก็ค่อนข้างที่จะน้อยแบบไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้ค่ะพบว่าอาการของป๋ายอดเองก็เริ่มทรุดลงนะคะขาข้างซ้ายเนี่ยเริ่มที่จะลีบละ ก็เลยเป็นห่วงว่าเฮ้ยจะมีแผลกดทับหรือเปล่ารวมถึงบ้านพักของป๋ายอดเองเนี่ยมีอากาศร้อนคุณบินก็เลยโทรพูดคุยโทรศัพท์กับลูกสาวนะคะเพื่อที่จะให้ป๋ายอดเนี่ยมาดูแลรักษาที่บ้านพักสุขสุดท้ายจังหวัดนนทบุรีมีผู้ป่วยในความดูแลอยู่ทั้งหมด7คนค่ะรวมถึงมีทีมแพทย์แล้วก็คนดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยแต่ต้องบอกค่ะว่าล่าสุดนั้นเนี่ย ได้มีการรับรายงานนะคะคุณผู้ชมบอกว่าป๋ายอดนครนายกเนี่ยมีการเสียชีวิตแล้วนะคะเมื่อเวลาประมาณ 12:30 น.ของวันนี้ค่ะก็คือวันที่ 24 สิงหาคม 2565 และต้องบอกว่าสำหรับยอดนครนายกค่ะเขาเนี่ยเป็นนักแสดงชาวไทยเป็นนักแสดงตลกนะคะเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเอกลักษณ์ประจำตัวเลยคือหัวล้านแล้วก็มีชื่อจริงว่าสมัครผลประเสริฐเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2492 ในจังหวัดนครนายกนะคะจบการศึกษาจากการศึกษานอกโรงเรียนค่ะแล้วก็มหาวิทยาลัยปทุมธานีโดยเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2507 ค่ะอยู่วงดนตรีลูกทุ่งแล้วก็เริ่มเล่นตลกคาเฟ่จากคณะ4ดาวนะคะสมาชิกตอนนั้นเนี่ยก็จะมี คุณแดนบุรีรัมย์คุณยอดนครนายกตุ้ยตุ๋ยน้ำเชื่อมหยดแล้วก็คุณศรีแพรต่อมาค่ะก็มีมาก่อตั้งเป็นคณะรวมดาวประมาณปี 2530 ประกอบไปด้วยคุณยอดคุณตุ้ยตุ๋ยคุณยาวคุณดากี้คุณโย่งแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนถึง3ปีคุณยาวคุณโย่งก็มีการไปตั้งคณะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า เปลี่ยนเป็นคณะยอดนครนายกแล้วก็มีผลงานการแสดงต่างๆมากมายค่ะรวมถึงเคยเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิปอเต็กตึงด้วยนานถึง20ปีเลยนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับชีวิตส่วนตัวค่ะเคยผ่านการสมรสมาแล้ว2ครั้งนะคะมีบุตรด้วยกัน4คนภรรยาปัจจุบันก็คือคุณวรรณทิพย์ขุนทิพย์ศรีนะคะเป็นข้าราชการระดับ6ของเทศบาลเมืองคูคตแล้วก็ทำพิธีสมรสไปเมื่อต้นปี 2552 รวมถึง ในการเลือกตั้งทั่วไปด้วยวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 ก็ได้มีการลงรับสมัครเลือกตั้งนะคะเป็นสสในเขต 6 จังหวัดปทุมธานีด้วยสังกัดก็คือพรรคประชาธิปัตย์ค่ะแต่ว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งนะคะหลังจากที่ไปรับหน้าที่เป็นพิธีกรให้กับช่องทีวีดาวเทียมบลูสกายชาแนลนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของป๋ายอดด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม